วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ปิดฉากจูนบ่อดิน นักค้ายาเสพติดร้อยล้าน ประวัติความเป็นมาของนายจูนบ่อดินนั้น เขามีชื่อจริงว่านายจิตรพันธ์มีเมือง อายุ สามสิบ ปี เป็นชาวอำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีโดยกำเนิด และเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคกลาง ที่คนในพื้นที่ต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดี เขาทำธุรกิจขุดบ่อดิน และเปิดร้านอาหารบังหน้า จูนบ่อดิน เริ่มเข้าสู่วงการยาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือประมาณ สิบ ปีก่อน เขาประสานงานติดต่อสั่งซื้อยาเสพติดมาจากชายแดนทางภาคเหนือของประเทศไทย ก่อนลักลอบขนลำเลียงมาเก็บไว้ในโกดังในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีบ้านเกิด โดยมีนายแก้วแซ่สุงอายุ สี่สิบห้า ปี เป็นชาวอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ คอยส่งยาเสพติดให้กับนายจูนบ่อดิน โดยเขามีเครือข่ายเป็นของตัวเอง ซึ่งทำหน้าที่คอยติดต่อกับลูกค้า เพื่อกระจายยาเสพติดในพื้นที่ภาคกลาง โดยเฉพาะในจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดลพบุรี รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียง จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สืบเนื่องมาจากการสืบสวนจับกุมนางสาวดิศรัตน์โชคกิจ และนางสาวพัฒมนดีอ้น ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัว พร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ด เมื่อถูกเค้นสอบอย่างหนักถึงแหล่งที่มาของยาเสพติดดังกล่าว ทั้งสองยอมเปิดปากรับสารภาพว่ารับยาเสพติดมาจากนายจิตรพันธ์มีเมืองหรือจูนบ่อดิน จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าจับกุมตัวนายจูนบ่อดิน ตามหมายจับศาลอาญาที่ เจ็ดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่บริเวณสี่แยกไหสี่หู ตำบลไม้ดัด อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี จากการสืบสวนขยายผล เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง หรือยาบ้า เป็นจำนวนสูงถึง สี่ล้านห้าแสน เม็ดเลยทีเดียว ซึ่งยาบ้าทั้งหมดถูกซุกซ่อนอยู่ภายในรถตู้ของนายจูนบ่อดิน ซึ่งรถคันดังกล่าวถูกจอดไว้ที่ร้านรับฝากรถแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี จากการตรวจสอบยอดเงินหมุนเวียนในเครือข่ายของจูนบ่อดินพบว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีนับพันล้านบาท นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มอีกสี่ราย ได้แก่นายยุทธนาป้อมเปลี่ยนอายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นชาวอำเภอเมืองสิงห์บุรี นายอัธพลโลอนันต์อายุ สี่สิบแปด ปี เป็นชาวอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี นางภักจิลาแซ่อึ้งอายุ หกสิบ ปี เป็นชาวอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี และนายสหวัฒน์ดวงขาวอายุ หกสิบเอ็ด ปี เป็นชาวอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี และสามารถตรวจยึดทรัพย์สินเป็นรถยนต์สามคันโฉนดที่ดินเนื้อที่หนึ่งงาน หนึ่งจุดสาม ตารางวาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง รวมมูลค่าทรัพย์สินประมาณ เจ็ดล้านเจ็ดแสน บาท โดยทั้งหมดถูกตั้งข้อหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต และสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด จากการสอบสวนขยายผลของเจ้าหน้าที่ตำรวจจนกระทั่งวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจปราบปรามยาเสพติดพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการสยบไพรีของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้บุกเข้าจับกุมนายอานนท์กีลำถึงบ้านพักที่บ้านเลขที่หนึ่งหกสี่หมู่ที่เจ็ดตำบลซับจำปาอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี แต่ปรากฏว่าเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงประตูรั้วบ้านถูกล็อกอยู่เจ้าหน้าที่จึงใช้เครื่องมือตัดกุญแจเข้าไปด้านใน ส่วนกำลังตำรวจอีกชุดเข้าจู่โจมด้านหลังบ้านแต่ไม่พบผู้ใดอยู่ภายในบ้าน คาดว่าคนร้ายน่าจะไหวตัวทันจึงหลบหนีออกไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึง เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามตรวจค้นรอบบริเวณบ้านแต่ก็ไร้วี่แววของคนร้ายรายนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่โดยรอบ ผลปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวของคนร้ายกำลังวิ่งหนีเข้าไปในไร่ข้าวโพดซึ่งห่างจากตัวบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำกำลังไปปิดล้อมทันทีและสามารถจับตัวนายอานนท์ได้สำเร็จในสภาพที่เต็มไปด้วยดินและโคลน สำหรับนายอานนท์เขามีอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นคนในพื้นที่รู้จักกันในชื่อปลานินบ่อดินเป็นชาวอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี ถือเป็นมือขวาคนสนิทของจูนบ่อดินเลยก็ว่าได้ แต่หลังจากนายอานนท์ถูกจับตัวเขาให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่อย่างใด และไม่เคยรู้เรื่องที่จูนบ่อดินค้ายาเสพติดมาก่อนแต่ยอมรับว่าตนเองรู้จักกับจูนบ่อดินจริง สาเหตุเพราะนายจูนบ่อดินเป็นคนเก็บตนเองมาเลี้ยง เนื่องจากสมัยก่อนตนเองเป็นเด็กเร่ร่อนไม่มีที่อยู่ นายจูนบ่อดินจึงชักชวนให้มาอยู่ด้วย และเป็นคนให้การให้งานทำได้ค่าแรงวันละสามร้อยบาทเท่านั้น เขายอมรับอีกว่าจูนบ่อดินเคยให้นำเงินไปโอนจำนวนหลายหมื่นบาทแต่ไม่บ่อยครั้งนัก และตนเองก็ไม่ทราบว่าบัญชีปลายทางที่โอนไปคือใคร ส่วนสาเหตุที่วิ่งหลบหนีนั้นเพราะมีคนที่ร้านอาหารโทรศัพท์มาบอกว่ามีตำรวจมาหา ตนเองจึงรู้สึกกลัวและตกใจมากจึงตัดสินใจวิ่งหนีไว้ก่อน แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ เนื่องจากมีข้อมูลยืนยันชัดเจนว่า เขาเป็นคนสนิทของจูนบ่อดินไม่มีทางที่จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในวันเดียวกันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหนึ่งชุดพร้อมอาวุธปืนครบมือนำกำลังบุกเข้าจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับในเครือข่ายเดียวกัน คือนายพรเทพผู้เจริญวณิชอายุสามสิบปี ในข้อหาสมคบและช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบมาว่าเขาไปบวชอยู่ที่วัดเสถียรวัฒนดิตในตำบลบางพุทธาอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี เมื่อนำกำลังตำรวจไปที่ถนนหมู่หนึ่งในตำบลบางพุทรา ชุดจู่โจมบุกถึงตัวนายพรเทพในทันทีพร้อมนำไม้จับมาแสดงต่อหน้า ซึ่งขณะนั้นพระรูปนี้กำลังบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้าน ชาวบ้านกำลังใส่บาตรอยู่ถึงกับพากันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนเจ้าตัวไม่ได้แสดงอาการขัดขืนแต่อย่างใด ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวไปลาสิกขากับเจ้าอาวาสวัดเสถียรวัฒนดิตเพื่อนำตัวคนร้ายไปดำเนินคดีต่อไป จากการสอบสวนนายพรเทพเบื้องต้นเขายอมรับว่ารู้จักกับนายจูนมานานหลายปีแล้วเพราะเป็นช่างสักลวดลายบนร่างกายซึ่งตนเองเคยเป็นแค่คนขับรถให้นายจูนบ่อดินเพียงเท่านั้นโดยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดของนายจูนบ่อดิน แต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสืบสวนขยายผลตรวจยึดยาบ้าได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเม็ดเคตามีนยี่สิบแปดกรัมยาอียี่สิบหกเม็ด และตรวจยึดทรัพย์สินตามพรบฟอกเงินพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นบ้านพร้อมที่ดินสามหลัง รถยนต์สิบสองคันรถจักรยานยนต์ห้าคันโทรศัพท์มือถืออีกสามเครื่อง บัญชีเงินฝากสิบเอ็ดบัญชีและเงินสดอีกสามล้านบาท ราคาประเมินรวมทั้งสิ้นคาดว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาท นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหนึ่งชุดได้นำกำลังตำรวจพร้อมอาวุธปืนครบมือค้นบ้านหลังหนึ่งในอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี จนสามารถจับตัวนายอัจฉริยะชื่นชมไว้ได้ ซึ่งนายอัจฉริยะคนนี้ถือเป็นผู้ต้องหาสำคัญอีกคนหนึ่งเพราะเป็นคนหาลูกค้ายาเสพติดให้กับจูนบ่อดิน แม้ผู้ต้องหาทั้งหมดจะให้การปฏิเสธแต่จากการสืบสวนสอบสวนทางเจ้าหน้าที่มีหลักฐานชัดเจนว่าผู้ต้องหามีความเกี่ยวข้องกับนายจูนบ่อดินโดยตรง โดยมีทั้งข้อความการติดต่อพูดคุยในการนำยาเสพติดไปกระจายหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง นอกจากนี้ยังเป็นผู้ดูแลเรื่องการโอนเงินค่ายาเสพติดของคนอื่นๆจากการปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นตามแผนสยบไพรี หกสิบสามทับสิบเก้า โดยการตรวจค้นยึดทรัพย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครสมุทรปราการสิงห์บุรีลพบุรีชัยนาทสระบุรีสุพรรณบุรีพิษณุโลกเพชรบูรณ์เชียงใหม่และเชียงราย ซึ่งสามารถยึดทรัพย์สินได้กว่าหนึ่งร้อยล้านบาทและจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดยี่สิบหกราย หนึ่งในนั้นคือนายจิตรพันธ์มีเมืองหรือจูนบ่อดิน รวมทั้งนางสุดใจมีเมืองอายุห้าสิบสองปีซึ่งเป็นแม่ของจูนบ่อดิน และนางสาวสิตานันเสาโถอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นภรรยาของจูนบ่อดิน ซึ่งมีพฤติการถือครองทรัพย์สินแทน โดยถูกจับกุมเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้จากผลการสืบสวนยังพบอีกว่า ได้มีกลุ่มผู้ลักลอบลำเลียงขนยาเสพติดจากพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนำไปซุกซ่อนไว้ในรถยนต์และจอดทิ้งไว้ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรีบไปตรวจสอบจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาสามคนพร้อมยาบ้า หนึ่งจุดห้า ล้านเม็ดซึ่งซุกซ่อนอยู่ในรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้ในซอยทางเข้าหมู่บ้านแม่ปะดอยที่หมู่เจ็ดในตำบลแม่ปะอำเภอเถินจังหวัดลำปาง พร้อมตรวจยึดทรัพย์สินผู้ต้องหาสามคน รวมทั้งสิ้นมูลค่าสูงถึง ยี่สิบสอง ล้านบาท ว่ากันว่าเครือข่ายยาเสพติดของจูนบ่อดินนั้น นับเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง มีลักษณะเครือข่ายที่มีความซับซ้อน และมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง มีการแบ่งกลุ่มการทำงานอย่างชัดเจน โดยสามารถแบ่งออกได้เป็นหกกลุ่มด้วยกันก็คือ กลุ่มผู้สั่งการ กลุ่มผู้จัดเก็บยาเสพติด กลุ่มกระจายยาเสพติด กลุ่มหาลูกค้า และทำธุรกรรมทางการเงิน ส่วนทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด จูนบ่อดินใช้วิธีอำพราง โดยการให้คนที่ไว้ใจเป็นผู้ถือครองทรัพย์สินแทน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติการสยบไพรี หกสิบสามทับสิบเก้า สามารถกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดของจูนบ่อดินได้สำเร็จ และสามารถยึดทรัพย์สินได้กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ถือเป็นการปิดฉากจูนบ่อดิน นักค้ายาเสพติดร้อยล้านไปโดยปริยาย มันคือจุดจบที่ไม่แตกต่าง ไม่ตายก็ไปนอนอยู่ในคุก พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ